โอ้โหมาเต็มแถวแบบนี้นะทุกคน super mega ต้องมาแล้วไหมล่ะ เท่าไหร่เนี่ย
คำเตือน
5,600
คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ UT9WIN นะคะทุกคนของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำแล้วนะโอ้ตอนนี้คือกลายเป็นเว็บประจำของเจแล้วนะทุกคนวันนี้เจก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย PG เหมือนเดิมเนาะเอาเป็นเกม Farm Invader นะคะผู้บุกรุกฟาร์มเนาะ อ่ะอยู่ในค่าย PG นะทุกคนวันนี้ก็หอบทุนมาแค่ 2,000 นะคะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว UT9WIN นะอ่ะมาขออนุญาตใส่ bet 100 เลยก็แล้วกันนะทุกคน คือแบบหลังจากที่เราแบบเปิดยูทไปนะโอ้โหโคตรชอบนะกลายเป็นเว็บประจำเลยนะ <laughs> ตอนนี้คือเขาบริการพรีเมียมดีมากเนาะเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นด้วยนะคะใครอยากตามเจ้มาเดี๋ยวเจ้จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันนะทุกคนมาเปิดมาก็หวานเจี๊ยบเลยนะ ทุนเรา 2,000 มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะฮะ ไปต่อไปต่อยาวๆไปนะ โอ้โหมาเต็มกราฟแบบนี้นะเปิดมาสุดติ่งเลยอะไหลต่ออีกตอนนี้แม่งคูณ8ไปแล้วนะ ยังไหลต่ออีกนะโอ้โห ฝักบัวรดน้ำมาดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ๊ะคูณ8นะฮะ โอ้โหหวานเจี๊ยบมากแม่ super mega มา 6,720 นะฮะ มันต้องได้ต้องโดนแบบนี้นะมาเปิดมาก็หวานเจี๊ยบแบบนี้ขออนุญาตเพิ่ม bet มาเป็น bet 200นะตอนนี้ก็บวกมา 6,300 นะถ้าจะหยุดก็หยุดได้นะ แต่มันเร็วเกินไปนะทุกคนยังไม่2นาทีเลยเนาะขอไปต่ออีกสักแป๊บหนึ่งเนาะเผื่อมันแจกอีกนะอ้าว scatter อีก1ตัวนะ มาแล้วนะทุกคนเอาเรื่องไหมเล่าเอาเรื่องไหมล่ะ บอกแล้วว่ามันต้องแจกอีกนะ ยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะทุกคน มาโอ้คูณ5นะคูณ10ไปเลยจ้าดอกนี้ คูณ15ไปเลยจ้าดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ้า คูณ20นะยังไม่หยุดนะทุกคนยัง combo ต่อได้นะ ยัง combo ต่ออีกโอ้วันนี้มันจังเลยนะทุกคน มันจริงๆนะคะ อ้าวคูณ20ดอกนี้800อีกคูณ20อีก ฟาดมาเท่าไหร่เนี่ย super mega มา 16,000 โอ้โหรู้เรื่องเลยครับผม ปังไม่ไหวมากแม่ อะไรจะปังบุริเย่ขนาดนี้นะ แล้วมันก็แจกง่ายแจกเร็วด้วยนะคะ3 นาทีเลยเองนะ คือโบนัสมันแจกมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะทุกคนแจกตลอดทางจริงๆนะวันนี้นะ ดวงดีจริงๆโอ้คูณ5ยังมาอีกเฉยเลยนะ มา 1,100 นะคูณมาอีก big win มา 5,600 นะครับผมเอาเรื่องจัด มาไม้สุดท้ายเป็นยังไงเอ่ย อ้าวคูณ10มาแล้วนะ ดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ๊ะลูกพี่ มาคูณ15เนี่ยนะปิดท้ายแบบสวยนะดอกนี้15คูณ200ฟาดมา 3,000 นะทุกคนโอ้โหคุ้มแบบคุ้มนะทุกคนหอบทุนมาแค่ 2,000 เองนะโอ้โหเปลี่ยนเป็นหลักหมื่นได้เฉยเลยเนาะ ก็บวกมาโอ้โห 30,520 บาทเลยทีเดียวนะทุกคนโอเคนะขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโตรางวัลเมกาแบบเจห้ามพลาดนะคะที่นี่ที่เดียว UT9WIN เนาะสำหรับวันนี้เจขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย